ตอนนี้พ่อกับคนงานกำลังกินข้าวอยู่เลยจ้า ไปแม่อ้วน ไปปรับเงิน บ่มากินข้าวพุ้น เดี๋ยวเปิ้ลสิพาย่างเบิ่งเหล็กนะจ๊ะ อันนี้เหล็กที่เตรียมไว้ ที่สิเอาไปติดข้างราวสะพาน เขาเอิ้นว่ากันตกนะจ๊ะ ตัวนี้ยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ทาสีค่ะ พี่จัด สวัสดีก่อนค่ะ เดินทำอะไรคะ ย่างยังกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
เดินกลับไปกลับมา ไปบอกคนงานมากินข้าวบ่ คันบ่กินข้าวถืกปรับจักบาทเกาะ
5,000
ปรับ 5,000 ตายพอดี บ่ได้ตักเด้อ ไปเลย ตาบอกผู้ใดตักหลายมากินแทน
ไอ้เจ้าบ่ได้ตัก
ไปแม่ไปกินนะ ตากินข้าวบ่เบิด บอกให้หลานไปกินแทน พี่จัดกินหยัง
ข้าวจ้า
กับหยังอะ
ผัดปลาดุก
แกงจืดเหลือแต่ผัก แจ่วใหญ่
อ่อมหมู
อ่อมหมู แซ่บบ่จ้ะ
แซ่บจ้ะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายตอนเพิ่นเฮ็ดงานให้เบิ่งจักนิดนึงนะจ๊ะ ตอนนี้เพิ่นก็ฮอดแต่กินข้าวอิ่ม เพิ่นพากันยืนให้ข้าวย่อยอยู่จ้ะ ตอนนี้สิพาเบิ่งนะจ้ะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังต่อ อันนี้สิให้เบิ่งเสื้อ เสื้อที่พ่อ เขาเอิ้นว่าหยังก่อ เสื้อที่พ่อ เป็นเสื้อแขนยาว พ่อสิเฮ็ดออกมาให้ลูกน้องใส่ สิเป็นโชคทวีการช่างนะจ๊ะ อันนี้สิเป็นเสื้อที่พ่อเฮ็ดออกมาแจกลูกน้องนะจ๊ะ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่องาน เพราะว่าพ่อเป็นผู้รับเหมา ผู้รับเหมาเหล็กดัด แล้วก็พวกเหล็กโครงหลังคาโรงงานจั่งซี้แหมจ้ะ หลังคาสนามฟุตบอลที่แบบอันใหญ่ๆ น่ะ เพราะว่าคันเฮ็ดอันน้อยก็คือจะได้ส่งลูกน้องไปเฮ็ดประมาณสองสามคน คือจั่งเฮ็ดต่อเติมนิดๆ หน่อยๆ จั่งซี้ เพราะว่าสิใช้เวลาบ่โดนนะจ๊ะ คันสิส่งลูกน้องไปสองสามคน แต่ว่าคันเป็นโครงคือจั่งตอนนี้เนี่ย คือหลาย รวมพ่อแล้วก็คือกับลูกน้องเราจะประมาณเป็น 10 คนจ้ะ ทำอะไรอีกคะ จะนับเหล็กเหรอคะ ไม่ค่ะ ขี้เกียจ คือเหล็กตัวนี้เนี่ย ตอนนี้พ่อต้องการใส่ตัวนี้นะจ๊ะ 600 ชิ้น แต่ว่าตอนนี้มีอยู่ 467 ชิ้น 600 ชิ้นนี่ก็คือเฮ็ดได้ประมาณแค่ 200 เมตรอะ 200 กว่านิดๆ จ้ะ ถ้าต่อเป็นราวสะพานล่ะ คุณจ้า บักหยาบไง ฉันกำลังตัดเหล็ก อันนี้เป็นลูกน้องของพ่อที่หยาบที่สุด เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในต่อนะจ๊ะ โอ้ย อาจจะเสียงดังเด้อจ้า คันเสียงดังก็ขอโทษนะคะ อันนี้คือตัดเหล็กจ้ะ พ่อกำลังสิเชื่อมจ้ะ นี่คือพ่อเชื่อมไปแล้ว อาหารได้ต่อ แบบนี้ค่ะ ยังไม่ต่อ อีกคนหนึ่งเชื่อม ส่วนลูกน้องอีกส่วนหนึ่งออกไปข้างนอก ไปซื้อ ซื้อหยังหนูก็จำบ่ได้หรอก น้องจัดมันยืนเฝ้าตา คือพ่อกะเฮ็ดงานพร้อมกันกับลูกน้อง เข้างานพร้อมกัน ออกงานพร้อมกันเป๊ะตลอด คือบ่มีว่านั่ง บ่มีการว่านั่งเบิ่งลูกน้องจ้ะ ต้องเฮ็ดนำกันทุกอย่าง เพราะว่าพ่อจะค่อนข้างที่จะเฮ็ดเร็วกว่าทุกคน แล้วก็ลูกน้องบ่เข้าใจก็สิได้ถามอยู่ตลอดจ้ะ อันนี้แผนกกินจ้ะเนี่ย ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว โอ้ ลุกก็บ่ขึ้น อ้วนหลาย
สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องเจนนี่ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นน้องเจนนี่จะอัปเดตคลิปต่อๆ ไป ฟั
งรู้เรื่องบ่จ้า แต่หนูก็ฟังบ่รู้เรื่องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ